สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยพี่น้องเอ้ยเพื่อสุขุสุคน
มาอย่าบึ้ง
แดดคือเก่ามื้อนี้ สองสาวเพิ่นก็ซักผ้าปูที่นอน เอาไปตาก พ่อครัว กำลังป่นกบพี่น้อง กบน้อยกบนา อืมป่น
มันว่าเขาสิหยอกมันบ่มันจะปุบปับปุบปับ
ใส่หน่อไม้ส้ม อืม ข้าวเหนียวจ้ำคักๆ แจ่ว
โอเค ป่นกบใช่ไหม
กบเอ้ยทำไมจังนะ กบมา
มันเรียเบิ่งอยู่
พอกบมาล้างพ่อมากินข้าวดิบพ่อกบมาลองหัวกินข้าวดิบก็มันมาเลย กบเอ้ยทำไมจังร้องกบเอ้ยทำไมจังร้องเพราะว่ากบมาร้องก็เพราะว่าท้องมันปวด
อื ม
ท้องเอ้ยทำไมจังปวด
ป้า
ท้องเอ้ยทำไมจังปวดท้องเอ้ย
มึงก็หายคือกันยังบาปอีปวดปวด
ใช่
นี่แหละนี่
สบายดีป่ะลุง
ทาง
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
คุณคุณคุณทางเสือ
โดยใช้มาหามหายาบ่ลูก
หายบ่ได้กินบ่
สวัสดียายา
หายเอาไหนลูก
สวัสดีป่าลุง้
เอ ยยุ้มทั้งยุ้มทั้งยิกหญ้าบ่ลูก
อ่ะอ่ะสบายดีอ่ะสบายดีครับผี
สบายด
มสบายดีป้าลุง
อ่าเอาลงรถเข็นไว้มาหามก็กินข้าวมาหามก็
เพิ่งกระถึกอยู่
อืมหิวแล้วนี่
วน
สวัสดีป่าลุง
เลย
เอาอุ่นเครื่องร้าน
มีหาคน
ด้วยกินข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้องเด้
เครื่องแล้วมันหยัดมันเคลียร์ได้หมดเลยอ่ะ
อ
เจ้าจะหยิกอยู่นี่
เอ้ยทำไมจังแรงพอ
อ่ะ
กบเอ้ยมันร้องก็เพราะว่าท้องมัน
เกิดมา แรงเพราะมันพอหงปวด จะบอกไว้จะปวด เอาไว้มาฟัง
กิน ไปสูงคือโลกแท้
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้ากับสี่บวกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้จะสิสุดยังก็ได้
เดี๋ยวมาหกเออ
สุดมันก็จะกระเดียดเลย
เออเออ
ไปไปเห็ด
เออ
มาหาลองน้ำก่อน
เอ้ย
น่าเดี๋ยวผมนะเมื่อกี้ร้านนี่
มาใส่
โอ้ยดึงขึ้นเลยบริยอมเลยเลย
เปล่า มาชาผม
มาขึ้นกำลังขึ้น ไว้ค่ะลูก
กำลังขึ้นขึ้นจะจะกินข้าวกับปะนี่
เอาเก็บ
อืม
ขึ้นอีหยังกับยา
เอามา
ชาวหนาชาวหลังอยู่
นี่แม่ โอ้ยยังไม่อยู่
ไปได้เลยสิตีเลย ง่ายมาเขาตีเลย
นี่ นี่
น่าแล้วที่หายแล้วบ่
มาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่า
สบายดี
สบาย
ลุง
พี่น้อง
ดีพี่น้อง
สบายดีก่อน
สวัสดีพี่น้อง
อะไรอารมณ์ดีๆก่อนอารมณ์ดีสบายดี
นายุง นายุงนาย้องเฮ้ยคนอยาก
อืม
อืมมามาถอดมาถอดมาถอด น่ะ ถูกผลดีดบางแล้วจับจับ
อืม อืมหุ่น
ฮะฮะ
ถึงอยู่บ่
เด้ เอาเอา เบ้
โอ้ยหัวแข็งแห้งนะ รับตานะพ่อ
ปิ้งปิ้งกันปิ้งปิ้งกัน เฮ้ยกระพองเอ้ยเอาปิ้งปิ้งกันปิ้งปิ้งกัน
มันเห็นยืนผักคือ จะหาคนเพื่อรับตาผมจริงค่ะ
เออ
หายแล้วครับเลย
แม่แกล้งผมทำไมแกล้งพ่อเห็ดหยังวะ
คุณกบสดน้ำมันทอด
แสบบ่เนยข้าวนี่แหละผลงานแสบบ่นะซ่า
แถบ
พูดที่แม่สอนมัน
คุณก็ต้องตั้มอ่ะ
เป็นนั่นบึงกลางมันเด้อ
เนี่ยผลงานไปใช้เบ็ด
ไปแน่เหรอ
พอได้กิน พอได้กิน เอาเอาเลยเลย
ก็บอกคิดไปชิมานะมันไปพอได้กินอยู่ มันจะได้แต่สามตัวอยู่บ่
คนอื่นเขายังบ่ทันได้ใช้คนอื่นเขาใช้นะโอ้ พอได้ บ่ได้
เริ่ม ขั้นแรกจะไปเอาอีกจ้ะ
ก็ใส่ไปนะเห็นบักอ่านกับมัน บักออยใส่มัน
เข้าจักใส่เห็นหอย
เขามาใส่หน้าสิ จะตามทางออกมาไหม
เล่นล้านเขาใส่อยู่แล้ว
เห็นบอก
อืม
เขาเมื่อเห็นขบเขาอยู่ครัวถือเวทออกมาแต่เต้นแต่เต้นสองคนเขา ใส่เวทครบเหมือนบ้าไป
อืม
ตายครัวมาผิด
ประมาณมันจัก
เบ็ดเขาบ่ได้
อืม
เบ็ดน้อยหนึ่ง บอกเป็นเก่ามันไปอยากวิทย์เนาะ
ไม่ไม่เก่าเขาใส่
หืม
ไม่เก่า
เบ็ดจะไปแล้ว
อืม
แล้วพี่อยากนะครับพูดถึงกบกบพ่อท้องน้ำโตป่ะเนี่ย
อืมเดี๋ยวครบสองตัว
แต่ย้ำได้ก็ลอยลอยจนจนจนบ่ใส่เลย
เป็นยา อืมคน
อืม อืม อืม
คนอยู่เพ้อๆอยู่
แซ่บบ่ แซ่บอยู่ อืม อืมคือว่าการซ่ามันจับได้อะดึงสุดเลย
ไม่ทนไปดึงเบิด
อืม เราก็แก่บ่ชน
อืม
อยากให้เขาในมือแม่ที่อะไรเนาะ
อืม เอว
เข้าปากเร็ว
กบน้อยมันเพิ่งต้มเปื่อยไว้
ตัวเก่าบ่ต้ม อัดแล้วบ่รู้เลย
ยังแต่ตัว
นี่ว่าตัว ตัวใหญ่น่ะบ่ต้ม ลงอย่าขึ้นเรื่องๆอย่างมันยังเปื่อย
ก็ปีนี้แหละ
มันใหญ่ก่อนเนาะ
หัวปี
ปีนี้ปีนี้มันที่มันร้ายบริสอนเด้
ทำบ่ค่อยสอนเนาะ
ก็สอนอยู่เขาบริออกมาทางบ้านบริออกมาสอนแค่ให้หน้าไง พี่กายหนึ่งเขาเหมือน หน้าไก่เฮาเด้เอา กูมือแค่เท่าเนาะ จะมาอยู่บ่ทางมามาอีกแล้ว
ว่าเถอะ ยุบเป็นจะเลย
จะน่าจะอยู่ค่ะ
ถ้าหน้าทำพอดีมักละลุย
ปีนี้จะชุ่มเฮาแล้วสอน
ต้องเถื่อบ่
ครับอีกเทื่อนึงตอนดาวไทยหน้าน่ะสอนยังมีอยู่พวกเนาะดาว รุ่นไหนยังหน่อย
รุ่นน้าก็ทำโป
ก็เลยปล่อย
รุ่นน้าก็ทำจำโปมือเลย
บ่ได้บ่ได้สอนคักใช่ไหมสอนซ้ำ น้ำมือมันก็บ่ได้สอนเลยมัน
บ่มันสิมีอยู่หน้าก็ต้องในสวนพุ่น ในหัวพุ่นเนาะ
อืมหน้าเฮาก็มีคือกัน
มีออกไปเนาะ มีตื่มกัน
ถ้ามันละลายมันจะก้นย่ามมันน่ะเนาะ ก็ว่าได้บัดนี้สิบ่ค่อยมีคนพุ่งกับคน
ยามฝนตกจ้าแห้งไปเงี้ยมันเต้นออกมาแต่ป่าขาดดูดิดูดิเด้งออกมาแล้ว
บ่ได้ ฮะ
ได้แล้วฝนตก
ล้างขุบบ่
ไพ่เขาจึงทำกันนั่งตะปวดแล้ว ถ้าฝนตกแห้งพอ
ไปแห้งเนาะ
เอาบ่จะข้างไปบ่
อืมนั่งจะคู่แล้ว ต้มสมถูกไหม
เด้อเจ้าก็เอาอันนั้นเด้ขู่โตแม่ แม่เอาให้เด้
อืม
บุกก็ได้
อ่ะล้างขุบ
ถ้ามันตกพอดีนะยังเห็นมันอยู่ ไฟแห้งเด้
ได้ป่า
อิ่มแล้ว
ข้าวมันกินเก็บขาว
ไม่เขาเอาน้ำเตรียมมาฝากไปใกล้ๆเลย
ใช่
เดี๋ยว
ใส่รอบแรกได้ได้ทำมีคือว่าผมคิดว่าเนาะพอได้ แบบนั้นเครื่องโลคอนโลผม <coughs> คอโลไปเลย มันหกเจ็ดขีดแล้วนะแม่
อืมไปเถอะ
ติดติดบ่
บริติดมันกัน บริติดค่าของเนาะพอแรกจะติดเป็นของต่างหาก
ได้อยู่แล้วหกขีดเจ็ดขีด
อืม
บ่คนเขาบริซื้อไปได้ดอกเขาไป เขาฆ่าเขาเขารวยไปละ เขาซื้อก็ไปขาย
อืม
อันนั้น
บัดดีพี่น้อง แต่ก่อนคือบันดงมันสิ
ไอ้ป่าลูก
คือไปขายเวลาฝั่งไทยเนาะ
อืม
ทำกินให้ก่อนนะคะ
อืม
แล้วทำกินให้ก่อนนะ
เพื่อนเขามีแต่หลังใหญ่ๆคือใครพูดนะ
ส่วนร้ายพบเขียด ฝั่งลาวเท่านั้น ส่งไปขายขำขายฝั่งไทยแล้วกว่า
ทางไทยเขาจะเอาอย่างรู้แต่สอนเนาะ
มา
ตามกฎ
มาลูก
มันเอาน้ำส้มใส่
นะ ไปยังมาหาทาง
ความเกลียดอีหมูคือบ่ค่อยเห็น
บอลยังปลูก ไม่เด็ก
ห้อยห้อยห้อย เจ้าคือกระโดดแท้
ทำไมรู้
ลูกพี่ตัวห้องนั่นด่ากัน
ยังเลย
น้ำส้มใส่มันนัว
เอาบทไป
โอ้ยแห้ง
ดูกันดิ
ไปยังอยู่ยามมื้อเช้า นะ
ไป
มาสาม
สอง มันขึ้นไปสาม
ตอนนี้ก็นอนลำกัน
อืมก็นอนอยู่เรื่อง ตัวเดียว
โอ้ลูกเข้า
ถ้ามักโดวะคุยบ่
บุญเขามีม้าไปนำเห็นเลยสบายเลย
เนี่ยเราใส่ใจใส่สุดเนี้ย
บ่มั่วเขาเหยียบว่านี่ก็เต้นเลยเท่านั้นว่านะ
ไม่ใช่
น้องโค้งแค่ป่าเดี๋ยวนะ
เออ
น้องไก่
แรกจะไปใส่อยู่
ลุ่มเขาสไตล์เขาเงาเขาจักอยู่
เขาต้องทำไอ้ยังเอาโอ้ยกบว่ามันอยากกบ
ว่า
ยังน้อยไม่ได้อยาก
กินข่าวเด้อ กับ
กระปุ
ป่นกบ
โอ้
ไปใส่เบ็ด
นี่
อืม พอจะป่นแล้ว
ไปหายังเลย
เออ
ทำไม
มาเผ็ด
ไม่ใช่เลย
ก็โคตรแล้ว
อืม
ใส่ไปมาเผ็ด
โดนหวยสิ
ออกไปใหม่ไม่เอาเลย
เก็บเท่าน้ำไม่ไรป่ะ
สอนไม่ได้แล้ว บายดีเด้อเอาหน่อยบ๊ายบาย
ไปลูกไปไปลูก